ภาษาไทยก็จะใช้คำว่ารู้แจ้ง ภาษาไทยจะใช้คำว่ารู้แจ้ง มันไม่ใช่แค่รู้เฉยๆถ้ารู้เฉยๆก็ใช้แค่คำว่า understanding นะแค่แค่เข้าใจมัน คำว่า understanding เนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปลงไปถึงจิต แค่คุณไปฟังไปอ่านหนังสือ นะ แล้วคุณใช้สมองวิเคราะห์ แล้วคุณเข้าใจ คุณก็ understand แล้วล่ะ แต่พระพุทธองค์บอกว่าถ้าจะไปถึงจุดแห่งการพ้นทุกข์ แค่ understand เนี่ยมันยังใช้ไม่ได้ understand มันก็แค่รู้ รู้จักนะ รู้เข้าใจ แต่ว่ามันยังไม่ได้รู้แจ้งมันยังไม่ realize นะมันยังไม่ได้ทำให้มันเป็นจริงเป็นจัง นะให้เกิดเป็นภาพจริงจังในจิตขึ้นมานะ เพราะฉะนั้น understanding มันจึงเป็นการทำงานในระดับสมอง เอาสมองฟังสมองอ่านสมองวิเคราะห์แล้วเข้าใจ แต่สมองกับจิตมันคนละส่วน เพียงแต่ว่ามันทำงานประสานสอดคล้องกันตลอดเวลา เหมือนกับคอมพิวเตอร์ ที่ต้องมีฮาร์ดแวร์ก็คือสมอง กับซอฟต์แวร์ก็คือจิต มันจะฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต้องทำงานตลอดเวลา นะฮะควบคู่กันไปคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นถึงจะเกิดประสิทธิผล จึงจะออกมาเป็นผลงานเป็น job job เป็นเรื่องๆอะไรได้ ถ้าคอมพิวเตอร์มีแต่ฮาร์ดแวร์ไม่มีซอฟต์แวร์โหลดให้มัน มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร หรือคุณมีแต่แผ่นซอฟต์แวร์ นะไม่มีฮาร์ดแวร์คุณก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต้อง ประสานเกื้อกูลกันก็อีกแหละก็ตรงตามหลักอะไรอ่ะอิทัปปัจจยตาอีกแหละนะ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีคืออิงอาศัยกันและกัน ถ้ามันไม่อิงอาศัยกันและกันแล้วมันจะเกิดเป็นผลงานออกมาไม่ได้นะ ไอ้นี่ก็เช่นกันนะสมองกับจิตต้องอิงอาศัยกันและกันทำงาน นะแล้วก็เกิดออกมาเป็นผล นะอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราใช้แค่สมอง understand อย่างเดียวอย่างเรารู้ว่า ความโกรธมันไม่ดี แต่ทุกครั้งเนี่ยใครมาด่าเรา ใครมา ใช้คำพูดไม่ดีกับเรา นะด่าเจ็บๆแสบๆเราไปถึงโคตรเราอะไรเงี้ย เราโกรธขึ้นมาทันที ทั้งทั้งที่สมองเราก็เรียนมาวิเคราะห์มาว่าความโกรธมันไม่ดี ถ้าโกรธขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ระบบร่างกายรวนระบบฮอร์โมนที่ไม่ดีทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะผลิตออกมา หน้าจะแดงก่ำการหมุนเวียนเลือดก็แย่นะขาดสติขาดสัมปชัญญะโดยสิ้นเชิงเลยในภาวะอย่างนั้น ทั้งที่เราก็เรียนมาเข้าใจคือสมอง understand แต่มันยังลงไม่ถึงจิตคือมันยังไม่ realize มันยังไม่ realize มันยังไม่อัตโนมัติอะว่างั้นเถอะนะมันไม่กลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเพราะธรรมชาติเป็นสิ่งที่อัตโนมัติธรรมชาติทำอะไรธรรมชาติไม่ได้ฝืนไม่ต้องฝืนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยจะฝนตกแดดออกฟ้าผ่าภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวเลย ธรรมชาติไม่ได้ฝืนอะไรเพราะเหตุมันมี เพราะเหตุมันมีผลมันก็เกิดนะมันทุกอย่างมันเป็นไปไหลตามธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นการเข้าใจอย่างเดียว understand อย่างเดียวมันเป็นการทำงานแค่ระดับสมองคุณจะต้องให้มันซึมลงไปถึงจิตให้มันเกิดการ realize รู้แจ้ง เมื่อนั้นแหละ เวลาใครมาด่าคุณ นะคุณจะเกิดสติเกิดสัมปชัญญะอย่างทันท่วงทีไม่ไปโกรธต่อ แต่ถ้าเกิดคุณแค่เข้าใจระดับสมอง understand อย่างเดียว มันยังลงไม่ถึงจิตมันยังไม่เกิด realization บางทีคุณเบรกไม่ทัน พอเขาด่าถึง อะไรอะโคตรเหง้าเรานะบรรพบุรุษเราโอ้เราเดือดเลย ซัดกันมันทันที ทั้งที่ก็รู้ว่าความโกรธมัน ไม่ดี ก็เหมือนกับเรื่องศีลน่ะก็เช่นกันนะ คุณก็รู้ว่าดื่มสุรายาเมาศีลข้อห้า มันไม่ดี แต่คนที่ติดเหล้า แล้วจะให้เขาเลิกเหล้ามันเลิกยากนะ แต่เขาไปเรียนธรรม ไปเข้าวัดเข้าวาฟังพระเทศน์รู้ว่าดื่มสุรายาเมาทำให้ขาดสติไม่ดี แต่เขาก็เลิกไม่ได้ เห็นหรือยังแค่เข้าใจระดับสมอง แต่ยังไม่เกิด realization เมื่อนั้นก็แค่ได้ประโยชน์ แค่ครึ่งเดียวหรือว่าส่วนเดียวแค่นั้นเอง มันไม่ได้ประโยชน์เต็มนะ อันนี้แหละที่เราต้องเข้าใจนะว่า พระพุทธองค์ถึงได้บอกแล้วไงว่าการศึกษาศาสนาพุทธเนี่ย มันมีสาม step นะ step แรกก็คือปริยัติ ปริยัติก็พูดง่ายๆก็คือทฤษฎีนี่เองอะหลักการ นะตำรับตำราพระไตรปิฎกคำสอนอะไรคำเทศนาอะไรทั้งหลายแหล่นี่แหละปริยัตินะหลักการทั้งหลายแหล่ พระพุทธองค์บอกว่ารู้แต่ปริยัติอย่างเดียวเข้าใจมัน ทะลุปุโป่งอะไรท่องจำอะไรมันได้หมดเลยอริยสัจสี่กี่ข้อท่องได้หมดมรรคแบบแปดมีกี่ข้อท่องได้หมด ปฏิจจสมุปบาทสิบสอง ห่วงโซ่ท่องอะไรได้หมด มันก็แค่ understanding แค่เข้าใจในระดับสมองแต่เวลาเกิดเหตุการณ์จริง คุณ ทำอะไรไม่ได้ก็คือว่าจิตเนี่ยมันไวกว่า จิตเนี่ยมันรับรู้แล้วมัน respond ไวกว่ารูปสมองคือรูปนะฮะถึงสิบเจ็ดเท่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ฝึกจิต จนกระทั่งเกิด realization ขึ้นมา เมื่อนั้น นะคุณรู้ว่าดื่มสุรายาเมามันไม่ดีแต่คุณก็ งดไม่ได้อดไม่ได้เพราะติดเข้าไปแล้วเนี่ยติดเหล้าไปแล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้น นะ ไอ้นี่แหละพระพุทธองค์ถึงได้บอกว่าปริยัติอย่างเดียวยังไม่พอจะต้องมีอะไรอ่ะปฏิบัติตามมา ปฏิบัติก็คือ ให้มันรู้แจ้งเข้าไปในจิตเลย สมองรู้ว่ากินเหล้าไม่ดี นะจิตก็ต้องรู้ว่ากินเหล้าไม่ดี สมองรู้ว่ากินเหล้าแล้วมันไม่มีโอกาสบรรลุธรรมเพราะมันขาดสติขาดสัมปชัญญะ จิตมันก็รู้ทันเท่าสมองทันทีเลยนะว่าเออ มันมันเป็นเช่นนั้นจริง นะสอดคล้องกันหมดนะก็เรียกว่าเป็นไปโดยอัตโนมัติ นะ ถ้าจะเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษในเมื่อมันเป็นคือธรรมชาติก็เรียก in harmony with nature ทำงานทุกอย่างสอดคล้องกับธรรมชาติหมด ภาษาอังกฤษก็เรียก in harmony harmony ก็คือสอดคล้องนะไม่ขัดแย้งว่างั้นเถอะ in harmony with nature nature ก็คือธรรมชาติ ถ้าคุณทำถึงจุดอัตโนมัติได้ นะคุณก็หยุดเหล้าได้ใครด่าคุณคุณก็มีสติไวพอมีสัมปชัญญะไวพอที่จะไม่ โกรธตอบ เนี่ยเราเรียกสภาวะนี้ว่าหลังจากปฏิบัติจนกระทั่งมันอัตโนมัติแล้วเราเรียกสภาวะนั้นว่าปฏิเวทะหรือว่าปฏิเวท ปฏิเวทก็คือผล ผลอันเกิดจากปริยัติกับปฏิบัติ นะผลอันเกิดจากสองตัว มันก็มาสู่กฎอิทัปปัจจยตายกับเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงมีใช่ไหม มันเป็นเรื่องของเหตุและผล นักวิทยาศาสตร์อย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ถึงได้ยกย่องพระพุทธศาสนาไง นะ ว่าในตำราของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะเขาเขียนไว้เลยว่าหากจะมีศาสนาใดในโลกที่จะสนองความต้องการของนักวิทยาศาสตร์ได้ ศาสนานั้นคือศาสนาพุทธ เขาเขียนไว้เลยในหนังสือของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ชื่อหนังสือว่า The Human Side พิมพ์ที่ Princeton University Press ที่อเมริกา เพราะฉะนั้นไอน์สไตน์ยอมรับในความ ชาญฉลาดทางด้านปัญญาของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่อง เหตุกับผล ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปก็จะยึดเรื่องเหตุหลักเหตุกับผลตลอดเวลา ก็เท่ากับมันไม่งมงาย แม้กระทั่งศาสดาตรัส ก็ยังอย่าเพิ่งรีบเชื่อเลยในกาลามสูตรหรือทำให้นักวิทยาศาสตร์ยอมรับเลย อะไรที่เชื่อตามตามกันมาก็ไม่ใช่หมายความว่ามันจะถูกต้อง